วันนี้เป็นช่างสี มากันชนอันเดียวหรือเปล่าโอ้ไม่ใช่ นี่มาทั้งคัน โอ้มีรอยชนอยู่ มาทั้งคันวันนี้ฝาโครงยุบ นี่ก็โดนนี่ก็ใช่ ข้างหลัง โดน โอ้ยุบ ท้าย โอ้โดนทั้งคันเลย นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่ ตรงนี้ก็ใช่ จกหาย ฝากระโปรง โอ้จอดนานแล้วเนี่ยไม่ได้ทำ โอ้มีคนเคาะมาแล้วเนี่ยรอยดึง อันนี้เป็นช่างสี รถยี่ห้ออะไรไม่รู้ โอ้มีคอยอยู่ มีคอยมากันคู่เลยมีสองตัวคอยเขา โอ้กล่องฟิว กล่องฟิวหายเลยแค่นี้แหละ อ้าวรีเลย์มาไงตัวหนึ่งเฮ้ย มาไงวะตัวหนึ่งอยู่นี่เลยรีเลย์นี่โอ้ ไม่ใส่มาไงวะ เปลี่ยนมาจากตรงไหนเนี่ยเหลืออยู่นี่ตัวหนึ่ง โอ้มี ABS อีกโอ้ใส่มาทำไมวะ อันนี้ก็ไม่รัดช่างเลย ใส่รัดอยู่นี่ นี่ใส่คันเร่งเหรอโอ้ใส่คันเร่งเหรอ เร่งอยู่ไหนโอ้คันเร่งเป็นคันเร่งสายอยู่ เป็นคันเร่งสายครับยังไม่ได้มีอันนี้ เร่งสาย ท่อน้ำโอเค ท่ออากาศโอเคได้อยู่